ไม่คิดจะร้องอะไรหน่อยเหรอเนี่ยคนอื่นก็ร้องแบบฟรอบฟรอบนี่แกไม่คิดจะมีเสียงกับเขาเลยไง <laughs> อ่ะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับปิดเพลงก่อนครับลิขสิทธิ์แรงเหลือเกิน <laughs> คลิปก่อนเนี่ยเจ้าซอมบี้นี่คือมีแบบเราเราเหมือนเสียงใน Plants เวอร์ซัส Zombies เลยนะแต่ว่าเจ้า Queen Bee งบ <laughs> งบน้อยลงหรือเปล่าไม่มีเสียง <laughs> อ่าแน่นอนนะครับเปิดมาอยู่กับผึ้งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านผึ้งสักหน่อยซึ่งเท่าที่ผมสังเกตมาใหม่เนี่ยเจ้าตรงนี้ครับนี่แผนไอเทมหรือว่าการวางไอเทมของเราเนี่ยตอนนี้คือวางได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชิ้นเลยนะก็คือแบบแทบเต็มสวนอะ <laughs> คือโอ้โหน่าสนใจมากคือมันน่าสนใจเพราะตรงนี้ครับเขามีตรงนี้เข้ามาใหม่นี่คือ extra inventory นะครับ slot แล้วก็มี extra payment นะครับหรือว่าค่าการวางนะครับท่านผู้ชมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่หกสิบนะตอนนี้เพิ่มมาสองเท่า <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณเกมมากๆซึ่งมันทำให้เรานะครับสามารถแบบตกแต่งสวนได้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะมีโต๊ะมีไฟมีอะไรอีกอะมีเก้าอี้แล้วก็มีกล่องครับนี่คือกล่องข้างหลังผึ้งวันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้ผึ้งกันโอ้ขอบคุณมากเนาะ <laughs> และคุณขอบคุณมากโอ้โหน่ารักมากเลยอืมอืมเอาละในในผึ้งเรานะครับก็เด่นสง่าแล้วก็ทำให้และคุณแต่ละตัวเนี่ยสามารถรี skill ได้อากาศหนาวๆแบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเขาอาจจะไม่รอด <laughs> เพราะว่าราชินีผึ้งเนี่ยต้องมีคนดูแลเขานะโอ้โหต้องสร้างบ้านให้น้องหน่อยไม่งั้นน้องตายแน่นอนเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับก็คือผม plan เอาไว้นะครับว่าจะสร้างไว้สักตรงกลางนะแล้วก็มีเจ้าต้นนี้เอ่อสง่าอยู่อันหนึ่งเอาล่ะก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องผึ้งกันแล้วก็ทำบ้านผึ้งเนี่ยย้ายของก่อนนะครับย้ายเจ้าเอ่อพวกดอกไม้เนี่ยมาข้างหลังก่อน โอเคเรียบร้อยตอนนี้เจ้าต้นแลนโบนะเหลืออันเดียวแล้วนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเราย้ายครับย้ายมาอยู่ตรงกลางหน่อยต้องทำให้มันสวยๆหน่อยนะอันนี้เป็นไงเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่าแต่ว่าอ่ะเปิดไอเดียใหม่ๆเข้ามาหน่อยตัวนี้เนี่ยมีหกชิ้นโอ้มีที่ใส่น้ำผึ้งครับรังน้ำผึ้งรังน้ำผึ้งนี่อยู่อันซ้ายตรงนี้ใช่ไหมมีรังผึ้งด้วยนะมีโถใส่ผึ้งมีต้นไม้ผึ้งเหรอน้ำพุผึ้ง <laughs> อันนี้หายากแน่เลยอ่ะโอเคมาอือหือโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้อันนี้สวยโอ้เหมือนราชินีครับอันนี้ <laughs> โอ้สวยสวยโอเคอ่ะอือหือโอ้มีรังผึ้งอ่ะแป๊บหนึ่งนะไปซื้อมาเพิ่มหน่อยสิอ่าซื้อได้ซื้อได้อ่ะโอ้โหราคาสูงอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยแพงกว่าในแพ็คอีกโถในแพ็คนี้ก็คือยังแบบหนึ่งหกเก้าเก้าอันนี้หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเลยนะโอเค วางไปอันนี้คือสิบนาทีนะรอโอเคระหว่างนี้ก็ตกแต่งเลยดีกว่าเจ้าผึ้งเจ้าผึ้งที่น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 ี่มีทางเข้าผึ้งแบบนี้อันนี้สวยโอเคมาหมุนหน่อยนี่ย้ายได้แบบนี้เลยนะครับทางเข้า โอเคเราจะสร้างทางเดินนะครับเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าเราจะวางเก้าอี้แล้วกันนะเพื่อความสวยผมจะไว้แบบนี้ครับเป็นทางแบบเดินเรื่อยๆนี่เดินมาฟุบมันก็จะเป็นทางที่เรียกได้ว่าเป็นทางปิดไปด้วย แล้วก็เป็นการตกแต่งไปด้วยนะนี่นี่นี่เหมือนเป็นทางเดินแบบนี้ไปเลยนะแล้วก็เจอกับเจ้านี่ <laughs> สวยงามเก้าอี้เราก็มีพอนะมีอยู่สี่อันพอดีนะถือว่าแจ่มเลยอือฮึเรียบร้อยสวยงามโอเคเรียบร้อย work อยู่นะอ่าโอเคใช้ได้ใช้ได้งั้นตรงนี้ต้นไม้เนี่ยย้ายเข้ามาใกล้นิดนึงแล้วกันอ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำผึ้งเข้าไปนะครับใช้เฉพาะอันผึ้งนะ <laughs> อันอื่นนี่คือเบรกไว้ก่อนนะครับไว้ตกแต่งเพิ่มซึ่งเมื่อกี้เราได้ถังมาสองอันเนี่ยพอดีเลยโอ้โหสุดยอดเอาถังมาเราจะวางเพิ่มเติมต่อข้างๆนะครับเผื่อน้ำผึ้งไม่พอมันตรงกันยังอ่ะมันมันมันตรงกันกี่โมงโอเคตรงแล้วสวยมา มองจากมุมนอกมาดูนะครับว่าขาดอะไรบ้างนี้ <laughs> เริ่มเป็นทางเข้าเลยนะ โอเคสวยสวยสวยใช้ได้ใช้ได้มีไฟผึ้งด้วยนี่มีไฟผึ้งด้วยอ่ะเอามาตกแต่งข้างหน้าหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไฟนี้มันไม่สว่างนะเพราะว่าผึ้งมัน <laughs> ผึ้งดับไฟหมดแล้วเอาไว้ข้างหน้าโอเคเป็น feel ทางเข้ามากขึ้นเวลาคนมาจะได้เข้าใจนะครับแต่สรุปแล้วก็รัดแบบนี้เหมือนเดิม <laughs> นะถ้าวางเหล็กไปล่ะมันน่าจะโอเคน่าจะไม่รัดกันนะอ่าวางเหล็กไปเชื่อมเชื่อมกันโอเคโอ้ <laughs> ดูสวยขึ้นนะเออดูใช้ได้ดูดูใช้ได้ดูใช้ได้เหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกันอ่ะวางติดกันมาเรียบร้อยโอเคนี่โซนผึ้งเฉพาะ <laughs> สวยงามและคุณแกก็ยังเข้ามาได้นะโธ่อืมสุดท้ายวางเจ้าน้องผึ้งผึ้งนะครับนี่เป็นการบูชาผึ้ง <laughs> จากบ้านผึ้งกลายเป็นแท่นบูชาได้ไงเนี่ยอ่ะเริ่มดูดีเริ่มใช้ได้โอเคที่เหลือก็ใส่ไฟเพิ่มไปหน่อยนะครับเพิ่มความขลังนะครับขลัง <laughs> ให้ให้การบูชาผึ้งครั้งนี้เนี่ยก็คือขลังยิ่งขึ้นใส่ไฟลงไปเอาสักประมาณไหนดีอย่าไป <laughs> ตั้งบนหัวพี่แกก็พอไม่สวยเลยนะไม่สวยเลยนี้ย้ายได้ไหมโอ้ยย้ายมาทั้งอันเลยไม่ใช่นี้สิไว้ข้างหน้าก็ได้นะนี่สวยดีเหมือนกันนะโอเคข้างบนนะครับประมาณนี้เป็นไงทางเข้าก็คือมีแสงมากขึ้นนะ <laughs> ก็คือดูเป็นทางเข้ามากขึ้นนะครับตอนนี้นี่โดยรวมก็ประมาณนี้เป็นไงดูเหมือนการบูชาผึ้งนะ <laughs> รู้สึกจะไม่ใช่บ้านแล้วอันนี้เป็นไงบ้างตอนนี้เราใช้หมดยังยังนี่ยังมีของผึ้งอีกอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับ นี่คืออะไรกลมๆล้อรถเหรอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ล้อรถครับอ๋อเป็นกลมๆข้างบนหรือเปล่าไม่รู้สวยดี <laughs> โอเคเอามาตกแต่งอ๋อนี่ไงรังผึ้งไอ้นี่เอาไว้เอาเอาไว้ไหนดีเนี่ยเอ่อรังผึ้งโอเคผมรู้แล้วนี่รังผึ้งก็ต้องไว้โอ้โหไว้ตรงนี้สิไว้บนต้นไว้บนบนใบไม้นะครับมันจะได้ดูแบบเออนี่คือดอกไม้ผึ้งจริงๆโอเคตรงนี้ก็ได้นะนี่ ผึ้งทำรังเอาไว้โอ้สวยอยู่อ่าโอเคตรงนี้พร้อมพอดีมามาเปิดเพิ่มได้ไอเดียอะไรไหมได้อะไรมาไฟเหรอโอเคแป๊บหนึ่งนะ เปิดอีกโอ้ไฟมาสองอันอย่างนี้สวยเลยเพราะว่าจะได้สองฝั่งโอ้และคูณมาอีกแล้วขอบคุณมาก อือฮึโอ้มันคืออะไรอ่ะเป็นไฟแต่ว่าไม่มีแสงโอ้เป็นเสาครับเป็นเสาผมว่านะอาจจะวางเสาไว้ตรงนี้ก็ได้นะแทน หรือว่ายังไงดีโอเคแบบนี้ก็ได้นะอ่าแบบนี้ก็สวยดี นี่สองเสาครับโอ้โห ขลังมาก <laughs> มันดูขลังมากๆครับโอ้โห อ่ะที่เหลือก็ใส่ไฟเข้าไปเพิ่มนะจะได้แบบว่า มีแสงมากขึ้นโอเคขอจัดไฟแป๊บหนึ่งอันแรกเนี่ยผมว่าไว้ข้างหลังก็ได้นะนี่เขาจะได้ดูสว่างจากข้างหลังนะครับโอ้ผมรู้แล้วผมปลูกสวนดอกกุหลาบตรงนี้ดีกว่าโอเคไหมโอ้แบบนั้นสวยนะโอเคมา rose rose seed น่าจะมีอยู่นะผมโอเคมีอยู่หกชิ้น <laughs> เรียกเป็นขนมเลยเอาสักสามนะหนึ่ง สองสามแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วยโอเคเดี๋ยวถ้าฝั่งนี้มันไม่ยาวใช่ไหมไม่ยาวไม่ใหญ่เดี๋ยวค่อยนี้นะมันมีอีกอันหนึ่งข้างหลังนะครับเดี๋ยวค่อยเอามามี pack seed ที่ผมซื้อไว้ไหม pack seed มีอยู่นี่ไงมาเรามาเปิดกันหน่อย rose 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 ดอกกุหลาบมาหน่อยดอกกุหลาบอือหือ foxglove อันต่อไป rose โอ้โห foxglove ได้อยู่ได้อยู่โอเคอันสุดท้ายจริงๆเมื่อกี้ยังเหลืออันหนึ่งเป็น rose โอเคนี่ไงได้แล้วโอ้ได้ดอกกุหลาบเพิ่มโอเคขอบคุณครับอ่าดอกกุหลาบเพิ่มนะครับเรามาอันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวเอาเอาจากข้างหลังมานี่ครับ rose แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ให้มันดูแบบดูชิดๆกันนะครับจะได้สวยๆ อืมใช้ได้นี่ไงเริ่มมีป่ามีไม้โอเค <laughs> เริ่มเขียวนะมันเริ่มเขียวอ่ะ lilac seed ปลูกไว้ตรงนี้ครับ watering watering ลดไปนะครับ lilac เขามีหลายชิ้นนะเวลาโตนี่นี่เป็นแบบนี้สวยอยู่นะใช้ได้ครับอันนี้งั้นเยอะๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาไว้ฝั่งนี้ก่อน เรียบร้อยโอ้โหดูสวยนะถึงจะติดน้ำแข็งไปแล้ว <laughs> นี่ดูสวยขึ้นโอเคหรือยังเริ่มเขียวแล้วนะเริ่มเขียวขึ้นมาอ่ะถ้าต้นใหญ่ๆมาข้างหน้าล่ะเป็นไงบ้างต้นใหญ่ๆมาข้างหน้าอืมใช้ได้นะอันนี้โอเคนี่คือต้นอะไร Purple Dahlia โอ้ยังเหลือสอง seed พอดีหายากนะครับอันนี้โอเคมาพร้อมลดเลย โอเคโตไวมากสุดยอด โอเคโอ้โหดูเป็นป่าไม้ <laughs> ดูแบบโอเคมีอะไรมากขึ้นนะ โอ้สวยสวยสวยโอ้โหสวยมากเลยแบบนี้เป็นบ้านครับแบบนี้เป็นบ้านเรียบร้อย <laughs> ตอนแรกนี่เป็นแท่นบูชานะไม่ใช่อะไรโอเคตอนนี้เป็นบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคสวยจริงๆมันก็มีอีกต้นนะ pink pink lily นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะวางไว้ไหนดีนะสิมันนันใหญ่โอเคผมว่าเดี๋ยวลองดูสิงั้นผมไว้ข้างๆได้ไหมอ่าไว้ข้างๆได้อยู่นี่ไงโอเคสวยเลยสวยเลย pink lily เรามีหก seed เลยนะมีเยอะเอาไว้ข้างๆประมาณนี้อ่ะอย่าให้ชนกับใบไม้นะไม่งั้นไม่สวยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอผลไม้โตนะอ่าผมรู้แล้วไฟเอาไว้ทำอะไรดีนี่ไงอยู่ข้างๆ pink lily ได้ไหมอยู่ข้างบนได้ไหม <laughs> มันจะได้สว่างอ่ะอ่ะแอบเอาไว้ตรงนี้โอ้นี่ไง pink lily เราผมรู้สึกสว่างขึ้นครับนี่สวยสวยสวยแอบเอาไว้ อ่าโอเคสวนผึ้งสวยมากบ้านผึ้งก็คือแบบ <laughs> ดูแบบอลังการมากเลยดูโอ้โหสมแล้วนะที่เป็นแบบ queen bee นะครับราชินี <laughs> อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะอ่าน้องเริ่มโตนะครับเป็นดอกเล็กๆด้วยนะอันนี้อันเล็กมากเลยนี้นะครับนี่คือสวนดอกไม้ของผมเองนะครับแล้วก็เป็นบ้านของเขาด้วยนะครับข้างในก็มีน้ำผึ้งมีนี่บูชามีผึ้งเล็กๆตัวลูกเขาลูกๆเขากำลังใกล้โตนะครับตรงนี้แล้วก็มีสวนดอกไม้นะครับเอาไว้แบบให้หอมดอมดมนะครับแล้วก็ออกมานะครับมีแต่ดอกไม้หวานๆให้กินสุดยอดนะครับตอนนี้บ้านผึ้งสวยมากโอ้ยเยี่ยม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 มากเลยนะฮะโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับมีให้ดู